สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับการ React The Exclusive Interview ของ War of Y จ้า <laughs> ตอมอรีแอค วันนี้นะครับผมเราจะมาดู The Exclusive Interview นะครับผมเป็นรายการที่ตอมอค่อนข้างชอบมาก เพราะว่าตอมอรู้สึกว่ากล้องเขาสวย ภาพเขาก็สวยมากเช่นกันนะครับผมโดยที่วันนี้แขกรับเชิญของเขาเนี่ยเป็นนักแสดงนำจากคู่จิ้นใหม่ War of Y นะครับผมซึ่งประกอบไปด้วย Billy Seng และก็ Talay Muse นะครับผมเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค The Exclusive Interview
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงนำจากซีรีส์เรื่อง
War of Y
ผมเลธนสนองลีกุลครับรับบทเป็นพีครับผม
ครับผมมิวนิผิวงามครับรับบทเป็นดิวครับ
ครับผมของผม Billy พัฒนนท์รับบทเป็นน็อตครับในเรื่องคู่จิ้นใหม่ครับ
ครับผม Seng_wichai ครับรับบทเป็นปั้นครับ
จัดไปเริ่มจากฝั่งนู้นเลยครับ
โอ้ย
จริงๆเรื่องของผมก็เราพูดได้ว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับมันมีโซเชียลเนี่ยแหละครับโซเชียล
ครับผม
ที่ทุกคนก็รู้จักใช่ไหมฮะครับผม
ใช่ใช่
แล้วก็โพสโซเชียลปกติก่อนไปทำงานครับเราก็บอกว่าเฮ้ยให้กำลังใจให้กำลังใจทุกคนแบบสู้ๆนะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วเดี๋ยวก็วันจันทร์แล้วครับผมแต่ว่าพอเราโพสไปประมาณ2
สู้นะวันนี้วัน
ชั่วโมงค่อยได้เห็นคอมเมนต์ว่าวันนี้มันวันอาทิตย์นะทำไมถึงมาบอกว่าวันศุกร์
<laughs>
โอ้นะครับเรื่องที่ผ่านมามันเป็นความโป๊ะของผมนะครับคือผมได้ไปเจอกับแก๊งเพื่อนของผมนะครับผมแล้วก็อยู่ดีๆผมโดนจีที่ตรงเอวครับผมแล้วก็ผมก็บอกเอ้ย อย่ามาจักกระเดียมอย่ามาจักกระเดียมได้ปะ
อย่ามาซักกระเดียมได้ปะ <laughs>
แล้วเพื่อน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 งงว่าจักกระเดียมคืออะไรเขาแบบรู้จักจักกะจีใช่
อุ้ยเสียดายเสียงกล้อง
ไม่ได้จ้ะ คือว่าเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาครับแล้วก็พบว่าเป็นคอเลสเตอรอลสูงมากLDL สูงมากเนื่องจากกินสะโพกไก่เยอะก่อนหน้านี้มาอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งกินไก่มาครับ
อ่า
ท่านนี้ครับท่านนี้ครับ
ช่วยกันสุดใจ
เฮ้ยคนข้างหลัง
เมื่อวันซืนไปร้องเพลงที่สยามมาครับผมแล้ว ผม ลืมเนื้อครับผมเลยให้คนดูร้องนะผมเลยให้คนดูร้องนะ
อ้าว
จำเป็นต้องมีช่วงนี้ใช่ไหม
พูดถึงซีรีส์และบทบาทที่ได้รับหน่อย
โอเค
จักรวาลกันจักรวาล
จักรวาล
จักรวาล War of Y Cinematic Universe เนี่ยนะครับผมก็ประกอบไปด้วยเรื่องทั้งหมด 4 เรื่องหลักๆ ทั้งหมด 20 ตอนนะครับผม War of Y นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การตีแผ่อีกมุมมองหนึ่งของวงการที่คนอาจจะไม่ได้รู้ เป็นเรื่องที่เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนทั่วไปอาจจะมองเห็นจากด้านหน้า แต่มันจะมีเบื้องหลังที่ก่อนที่คนเราจะมายืนอยู่จุดนั้นได้ เขาต้องผ่านเขาต้องแลกอะไรมาบ้างนั่นเองครับผม
ก็เราเวิร์กช็อปกันเยอะเยอะเยอะมากๆเรียกว่าพวกเราเวิร์กช็อปกันตั้งแต่กี่โมงนะ
ใช่ครับ 8 โมงถึง4 ทุ่มครับ
ใช่คือเรามีแบบหลายสถานี station มากซึ่งทุกคนจะเวิร์กช็อปพร้อมๆกันหมดเลยใช่ว่าอยากให้ทุกคนรอดูเลยครับว่ามันจะออกมาเป็น ยังไง
ใช่ครับ
คำที่อยู่ใบ้หมายความว่ายังไง
คู่จิ้นใหม่ใช่ไหม
คู่จิ้นใหม่โอ้โห เดือดมากเดือดมาก
ประโยคนั้น
จริงๆป้ายนั้นเราจะเห็นคำข้างในเนาะจริงๆคำผมว่ามันค่อนข้างแรงระดับนึงแต่เรารู้สึกว่าเราได้เข้าไปเล่นเป็นตัวละครนั้นแล้วเป็นคนทำป้าย
เราจะ
ออกแล้ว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 
ว่าแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ว่า
อะไรนะ
แต่เรารู้สึกว่าเราได้เข้าไปเล่นเป็นตัวละครนั้นแล้ว
เราได้เล่นเป็นคนเราเข้าได้เข้าไปเล่นในตัวละครนั้น
เป็นคนทำป้าย
เราจะ
แล้วเป็นคนทำป้าย <laughs>
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ว่าแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ว่า
ป้ายนั้นใช่ไหมครับจากที่ตัวละครเรารู้สึกว่าป้ายนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ตัวละครเขาถูกกระทำมาจากหลากหลายเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ต่างๆครับมันทำให้ดำเนินมาจนถึงจุดนั้นได้เลยครับ
ตอนจบ
คือที่จริงแล้วจะบอกว่าคือพี่ชีวินถ่ายตอนจบไว้หลายแบบมาก
จากฉากเซอร์ไพรส์ อุ๊ยจริงเหรอ
คือ ด้วยจักรวาลของเราอ่ะคือในแต่ละเรื่องจะถ่ายแบบว่าตอนจบไม่เหมือนกันเลยและนักแสดงก็ไม่รู้เราเลยไม่รู้ว่าพี่ชีวินจะตกไปในทิศทางไหนมี
อืม
อ๋
ทั้ง
อ่า
อ
happy หรือว่า dark อะไรอย่างเงี้ยอยากให้
เหมือนเล่นกันไว้หลายแบบ
ใช่
อ๋
ด้วย
ใช่
ออุ๊ยจริงเหรอ Muse รู้อย่างไรซีรีส์ครั้งแรก
โอ้ก็ อันดับแรกคือดีใจมากตอนครั้งแรกที่ได้รู้ว่าจะต้องได้เล่นเรื่องนี้ครับคือแบบว่าเราก็จะรู้ว่าเล่นกับพี่ทะเลอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยเขาจะเป็นคนยังไงนะเราแบบไม่เคยพูดคุยเขามาก่อนเลยอะไรตอนแรกทักพี่ทะเลไปทักไปฮัลโหลแล้ว
ฮัลโหล
พี่ทะเลแบบหันหน้าหนีไปเลยตอนแรกคือแบบทักคน
วิ
อุ้ย
อื่นอยู่แล้วอยู่ดีคือแบบหันแบบเหมือนมองไม่เห็นเราอะแล้วแบบปึ๊บไปเลย
ผมไม่เป็นคน friendly จริงๆอ่ะแต่อาจจะกำลังเดินหาคนนู้นคนนี้อยู่
เออใช่ใช่ใช่ทางอย่างนี้เลยแล้วก็พอได้พูดคุยกันเขาก็แบบว่าเฮ้ยรู้เลยว่าคนนี้คือแบบว่าพูดคุยเก่ง
อะไรอย่างนั้น
friendly นิสัยดีก็ดีใจ
BillySeng ร่วมงานครั้งที่สองประทับใจอะไรกันบ้าง
ผมรู้สึกว่า เขาเก่ง ขึ้นเยอะมากเขาแบบว่าจูนตัวละครรวมถึงเขาเป็นคนที่แบบทำการบ้านเยอะมากเขาศึกษาตัวละครแบบทั้งข้างในแล้วก็บุคลิกภาพเขาเปลี่ยนเป็นตัวละครอะไรเงี้ยเราภูมิใจแล้วแบบดีใจกับเขาจริงๆที่แบบเขา เก่งขึ้นมากๆเลยจากคนแรกใช่ เดี๋ยวเลี้ยงเลยนะเลี้ยงข้าวเลยนะ
เออ
เรารู้สึกว่าพี่เขายังน่ารักแล้วก็สิ่งที่เราประทับใจในตัวพี่เขาคือความ take care ของพี่เขาเขาคอยดูแลคนรอบข้างเสมอแล้ว
เอ้ยอันนี้พี่ Billy หรือนอต
เรื่องของการตรงต่อเวลาหรือเรื่องวินัยในการทำงานเรารู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยคือช่วงแรกๆเราเห็นพี่เขามาตรงเวลาแล้วนี่แหละครับแต่ว่าหลังๆพี่เขามาก่อนไหม
เนาะ อ๋อนึกว่าแบบช่วงแรกมาก่อนช่วงหลังมาสาย
ไม่ใช่
อ๋อไม่
แรกๆเขารู้สึกว่ามาตรงเวลาแล้วเขาไม่มีเวลาเตรียมตัวมากพอขนาดนั้นกลายว่าพี่เขาเริ่มมาก่อนเวลามันเลยกลายเป็นว่าทำให้เราเนี่ยได้รับนิสัยแบบพี่
อ๋อ
Billy มาด้วยเลยรู้สึกว่าแบบเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจในตัวพี่
ในอนาคตแต่ละคนอยากรับบทบาทอะไร
ผมอยากลองเล่นเป็น แบบซูเปอร์ฮีโร่นะแบทแมนไปเนี่ย้
โอ
มาอยู่ด้วยกันเลย
คุณอ่ะ อยากเล่นแนวตลก comedy เพราะเราแบบดูแบบไม่ใช่คนแบบนั้นนะเราอยากเข้าไปทำความรู้จักทำความแบบเข้าใจว่าแบบจังหวะการตลกต่างๆเป็นยังไง
ของผมก็ อยากเล่นแบบว่าแนวแอคชั่นบ้างครับผมแนวแอคชั่นคล้ายๆกับแบบซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แนวแอคชั่น เรื่อง
ด้วยกันนะ
ซูเปอร์ฮีโร่ครับผมใช่
ครับผมสำหรับผมอยากเล่นแนว ใจแอนครับผมที่
แนวไซไฟ
ไซไฟ
เออ
ที่มันอ่านใจคนได้
มันก็ซูเปอร์ฮีโร่อะ
อ๋ออยู่ด้วยกัน
<laughs>
ครับผม
อยู่ด้วยกันหมด
รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
มาพี่ชีวินให้ฟังหน่อย
พี่ชีวินยังอยู่ไหมฮะ
นั่นนะครับ
พี่ชีวินลืมลองรถครับ
หาผมเข้ามา ผมหน่วยกล้าตายแล้วกัน
เปิดให้หน่อยพี่
ผมไม่เรื่องจะเผาเขาคือพี่ชีวินเขาเก่งเขาก็แบบเขาจะมีภาพในหัวอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่ชีวินเขาจะ blocking เขาก็จะเขียนจุด A เป็นจุด B แล้วจุด B มานี่จุด B มานี่ A มานี่นี่สรุปแล้วรวมทั้งหมดปุ๊บเข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม กระสุนลูกจักร อะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
พี่เขาจะ
กราฟิกดีมากเลยอ่ะ
มีจังหวะของพี่เขาพี่ชีวินเนี่ยพอเรากำลังทำงานหรือออกกองใช่ไหมครับเวลาที่เรากำลังจะเข้าซีนเนี่ยมันก็มีบางครั้งที่มี dialogue หรือ location เนี่ยพี่เขาจะมีแบบความคิดสร้างสรรค์ที่พุ่งเข้ามาเลยพี่เขาจะใช้วิธีการยืนคิดครับพี่เขาจะค่อยๆหมุนผมแต่ถ้าเราไม่รู้จังหวะแล้วก็ไปทักว่าพี่ชีวินครับพี่เขาจะบอกว่าหยุด อย่าเข้ามาในหัวเราเรากำลังใช้ความคิดอยู่
อ๋อ
แล้วเสียงยังไงอ่ะ
หยุดอย่าเข้ามาในหัวเรา
ในหัวเรา
เกมที่1ลองเดาดูให้กติกาโอนหน้าออกทีมงานโจทย์ลองเดาดูว่าคู่ของเราตอบถูกไหม
น้อย
เออ Muse Billy ถ้าอยู่บ้านคู่ของเราจะทำอะไร
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
เฮ้ย
พร้อมครับ สิง
พี่บิลลี่นอนหลับ Muse เล่นเกม ทะเลนอนหลับ เอาไม่ใช่ Seng นอนหลับ ทะเลเล่นเกม
เลไม่ได้กินผมหรอก
เฮ้ย นอนหลับถูกเปล่า
ครับผมถูกไหมฮะ
ผมถูกครับ
ถูกนะ
เด้อ
ของมิวนี่คือเล่นเกมถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกครับ
มันก็มีอยู่ในนั้นด้วยไงของพี่ถูกไหม
ที่จริงแล้วผมไม่นอนเลยผมเล่นเกม
เออ
อันนี้ยังเดาถูกเลย
เอา0-1ป้ายเซลล์จะกีบอะไรเป็นอย่างแรกรองเท้าเสื้อผ้าชุดชั้นในกระเป๋า อุ้ยยากเลยอ่ะ
นะครับ
รองเท้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า
ผมเลือกเสื้อผ้าเฮ้ยเลือกเสื้อผ้าเหรอ
เช็ด
ถูกปะเลือกเสื้อผ้าปะ
ใช่ผมไม่เลือกเสื้อผ้า
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
เสื้อครับเป็นตัวแขวนโชว์ไงฮะ
ว้าวมีหัว
คุณดูตุ๊กตาไล่ฝน
ตรงห้องนั่งรอเมื่อกี้ใครบอกเป็นจิตรกร
ผมเคยมาระเรงนะ
<laughs>
ถูกไหมฮะ
ผิด
เป็นอะไรอ่ะ
รองเท้าฮะคนไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้า
ของนี้ว่าไม่ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกครับผม
เออ
ใส่ sneaker
เอาแล้วหนึ่งเท่าแล้ว ถ้าดวงตกเขาจะทำอะไรอย่างแรก หมอดูหาเพื่อนด้วยกันใหม่ๆดูซีรีส์ ต่อเพื่อนไปเที่ยวต่อเพื่อนดูเรื่อง
โทรหาเพื่อนครับ
ของผมไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกครับ
ไม่จะไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ต้องโทรชวนเพื่อนก่อน
ขี้โกงอ่ะ
คือเราข้ามไปเตะของใช่ปะ
ชวนเพื่อนไปคาเฟ่ แก้วไหม
ออกไปแตะขอบฟ้าครับข้อสามครับ
เฮ้ยใช่ครับ
ออกไปแตะขอบฟ้าเลย
ใช่
เราไปแตะขอบฟ้า
โอ้
เออ ถ้าไป hang out จะทำอะไรบ้างดื่มเมาส์นั่งฟังเพื่อนเต้นแข่งกับเพื่อน
เขาเป็นยังไงกัน
พี่ Billy เต้นได้ปะ <laughs> ตอบว่าพี่ Billy เต้นได้ปะ นั่งฟังเพื่อนนั่งฟังเพื่อนใส่เมาส์ใส่ดื่ม
ยังลังเลอยู่เลย
คือผมทำทุกอย่างครับพี่
ถูกครับ อันนี้ฮะ
ดื่มเครื่องดื่มใช่ผมเป็นคนชอบแบบ hang out กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยมากๆเลย
ใช่เป็นคนที่จิบกาแฟ
ผมมีว่าก็สามารถนั่งคุยกับเพื่อน
ใช่ใช่นั่งฟังเพื่อนเรา
อ๋องั้นเราก็สลับกัน
อุ้ยทะเลเซ็งชนะ เกมที่สองวัดความจิตรกร ทางทีมงานรูปให้คนแรกวาดโอ้คนสุดท้ายทายว่ารูปนั้นคืออะไร
คิดก่อนว่า เราจะวาดรูปออกมาสวยขนาดนี้
มาพี่มา
What?
ดูไม่ออกก็ก๊อปมาพี่
พี่
โอเคโอเค
เราจะพี่ต้นจังเลยเลยเอาฝาเอาเลยไหมฮะ
มา
ฮะ
เกลียดหรอ
อะไรอ่ะ
มานะหนึ่งสองสาม
โอ้โหขนาดนี้ภาพตัวอย่างนะวะ ขอโทษด้วย
ดีๆหน่อยตรงนั้น
โอ้โหมีผมสามเส้น โอเคครับ
ผลงานเนี้ยต้องแบบว่ากับผลงานเก่าอันเนี้ย
เออคนงานเก่าคนงานใหม่
ผมวาดเองมาตั้งแต่ต้น
ตัวอย่าง
ไหนอะ โห หุ่นยนต์ครับ ออปติมัสไพรม์
คือ ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กเล่นห่วงยาง ที่แบบว่า
เด็กมี
ตัวห่วงยางที่แบบเป็นแขนนะ
อาร์มแขนเด
พี่บิลลี่ป่ะครับ
พี่บิลลี่ป่ะ
อ๋อคือ
เออ
เฮ้ย
ทะเล
นี่คือพี่เลตอนเล่นตอนนั้น
อย่าตกใจสมัยวัยรุ่นตอนหนุ่มๆก็หุ่นดีอย่างเงี้ยแหละพี่
โอ้ย
หัวเปียกน้ำไม่เห็นนะหัวเปียกน้ำเปียกน้ำ
อ๋อขอบคุณมาก
อ๋อทายว่าเป็นภาพของใคร
อันนี้คือกิมมิค
ตามเส้นน่ะ
อะไรไหมครับอะไรไหมครับทุกคนอะไรไหมครับ
ได้ครับพี่
หรอกพี่มันมีแค่บางตัว
20 วิเองเหรอบิลลี่ขอดีๆเอาเลยไหมครับ เอาเลยค่ะ ฮะ โอ้ my god
ว่าโครงคร่าวๆ
อะไรอ่ะ
อนาโตมี่อยู่เนี่ย
โอ้โหกลายเป็น
คล้ายอยู่นะผมว่าถ้าเอาแบบดีๆอ่ะเดี๋ยวผมวาดเพิ่มให้
อะไรวะเนี่ย เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะถามว่านี่เหมือนเป๊ะ
พี่บิลลี่
เป็นหนึ่งในพวกเราเอสเอ็นคือใคร
Seng
แล้วมีเอ็นมาจากไหน
Seng นิชัยเหรอ
โอ้โห ผมนึกว่ากระเพาะ
โอ้ my god
หลังมันเป็นกระเพาะไปแล้ว
ผมนึกว่าวาดกระสือแบบแต่กระเพาะออกมาอย่างเงี้ยลอยหัว
มาแล้วทุกคน
ครับผม
ป๋า โอ้โห ใครอ่ะ ขอโทษนะเต็ง
โอ้โห ผมจะวาดให้เหมือนพี่ยังไงดีอะตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ Muse เหรอ
เก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ด
ได้เลยลูก
ออกมาให้ดีที่สุด มันเร่งเวลา โอ้โหนับอีกแล้วนับอีกแล้ว
นี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่มันตัวอะไรนี่
อันนี้คือเป๊ะแล้วใช่ปะ
ไปได้อีกพี่ไปได้อีกลองใช้จินตนาการของตัวเองบวกและเติมแต่งพี่
เออเออ
เราต้องปรุงรสมันเพิ่มพี่อันนี้ผมบรรยายไปด้วยนะตอนที่ว่าจริงๆส่วนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหัวไม่ก็หมวกซัมติงอันนี้อาจจะเป็นหน้าแว่นตาแว่นตา
บวกไปได้อีก
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่บิลลี่วาดรูปปั้นเหรอ
ไหนพี่บิลลี่ไหน
รูปปั้นคนอ่ะ
ไหน
เนี่ยไม่เหมือนตรงไหนอ่ะเนี่ยก็มาจากพิ้วเลย
เออ เนี่ยมาจากงานกันเป้เลยเราไม่เป็นใครอ่ะ
Muse
ดูจากภาพแล้วไม่น่าจะนึกออก
พี่เล โอ้ ดู
ว้า พี่วิลลี่
เจ๊ผมขอเคลียร์กับน้องก่อนผมขอเคลียร์กับน้องก่อนอันเนี้ย เขามีเป็นตัวไปดูอันเนี้ยคืออะไร
อะไรอ่ะ
นี่คือแขนใช่ไหมแขนตัวเสื้อช็อป
โอ้โห Seng เนี่ยคนแรกตายแล้ว
โอเค เฮ้ยโอเคอย่างนั้นเลยเหรอไม่รู้เลย
เฮ้ยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว
อะไรเนี่ย
ดีได้เป็นหมวกอันนี้เป็นหัว
แต่ว่า ได้
ไม่ผมว่าไม่รอดแล้ว
เอาแล้ว
อ้าว
เฮ้ยได้
ทำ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 
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ฮึบ
ได้ปะ
ฮะ
เออ
พระเหรอ
ดูต้นฉบับไหม
อุ้ยอย่าไปดูต้นฉบับขอเปลี่ยนได้ป่ะขอเปลี่ยนได้ป่ะ
ขอดูต้นฉบับหน่อย
ดูหน่อยหนึ่งสอง นี่มันเห็นมาริโอปะเนี่ย
แล้วไม่ detail เพิ่มอ่ะ
แล้วทำไมมีสมาธิ
จำได้จำได้ว่ารูปไหน
อ๋อ
คุณดูออกอ่ะเนี่ย
นี่คือลูกบอลนี่
อะไรยังไง
คือลูกบอล
โอ้ย
เวลาไม่พอ
เอาดูบอลเหรอ
ไม่โทษนะอันเนี้ยนึกว่าดาร์ธเวเดอร์
สีแดงครับสีแดง
Darth Vader The Exclusive Interview
คือจากที่เรามาครั้งที่แล้วแล้วเรามาวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเราไม่ได้พัฒนาการวาดรูปขึ้นมาเลย สนุก
ขยายด้วย
หลักๆผมรู้สึกสนุกครับผมจริงๆจริงๆถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ทุกคนอาจจะได้เห็นภาพต้นฉบับที่ดูเป็นส่วนเป็นทรงกว่านี้
เป็นอะไร
เป็นส่วนเป็นทรง
สวดเป็นทรงกว่านี้ครับผม
สนุกมากครับวันนี้ครั้งที่แล้วมาแค่แบบกับ Seng สองคน
ใช่
ก็จะรู้สึก happy แต่ว่าวันนี้มาครบแก๊งเลยมีสองคนอีกสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าตื่นเต้นเราก็ไม่เคยทำกิจกรรม
ใช่
สนุกมากครับ
ผมก็ได้เห็นรู้จักหลายคนมากขึ้นได้มาเล่นเกมกับมิวแล้วก็ได้มาเห็นพรสวรรค์ของพี่มิลลี่กับ
ผมคำล่ำลือมากคนนี้คือแบบว่า
ในกองมีแต่คนบอกว่าแบบเฮ้ย Seng เนี่ยมีความสามารถเรียกได้ว่าพรสวรรค์เลย
ผมว่าเกิน
อะไรเด้อ
เป็นแค่ภาพล่างในตอนแรกครับ20 วิวาดได้ขนาดนี้คือแบบเก่งมากเรายังวาดไม่ได้ขนาดนี้เลย
ชีดิชีดิชีดิ
สุดยอด
ฉีดฉีดฉีดยา
ฝากติดตามซีรีส์ War of Y ของพวกเราด้วยนะครับ
ที่ ASP เวลา3 ทุ่มนะครับเป็น R Director Cut แล้วหลังจากนั้น5 ทุ่มเป็นปกติครับ
ครับผมและสำหรับต่างประเทศนะครับเรารับชมกันได้ที่ช่อง YouTube นะครับชื่อ Account ASP นะครับ
ครับผมอยากฝากเรื่องคู่จิ้นใหม่ด้วยเป็นเรื่องราวการดิ้นรนของตัวละครเบื้องหลังวงการนะครับอยากให้ทุกคนมาให้กำลังใจกันซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังดูเดือดฝากติดตามทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผมติดตามกันได้ยาวๆครับผมตั้งแต่สิงหาคมจนถึงธันวาเลยนะทั้งหมด 20 ตอนเลย
ใช่
ครับผม
ยาวๆเลย
4 เรื่อง 20 ตอนเจอกันครับผม
นะฮะการติดตามแต่ละ
จริงๆก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะ Facebook IG Twitter Facebook Page ก็เลโย IG ก็เลโยก็จะวนเวียนอยู่กับเลโยเลยครับสามารถ search ได้ทุกโซเชียลมีเดียเลยก็สามารถไปดู stream เกมกันได้
ครับผมก็สามารถติดตาม IG ได้ที่ M7 ตัวแล้วก็ USP ครับ Twitter Muse_NP อันเดียวกับ TikTok ครับแล้วก็จะมี stream เกมทาง Twitch นะครับก็จะเป็น Muse Day ชื่อเดียวกับ YouTube ครับ
Muse Day
ผมก็สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Instagram นะครับผมรวมถึงใน TikTok ด้วย มีคอนเทนต์อะไรต่างๆให้ติดตามด้วยก็ search คำว่า BBIL1YPN ครับหรือว่าจะสามารถติดตามพวกเรา Billy กับ Seng ได้ที่ช่อง Idol Factory บน YouTube ครับ
ครับผมแล้วก็สำหรับผมนะครับ
พรม
ผมสามารถติดตามได้ทาง IG Twitter Facebook หรือว่า TikTok เนี่ยได้ที่
เซง underscore ชัย
account เดียวเลยครับ seng_wichai ครับผม
ครับผม
ครับผมฝากติดตามบทสัมภาษณ์สุด exclusive ของพวกเรานะครับ
จากพวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง War of Y
ทาง Channel YouTube THHeadline ครับ
และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง THHeadline กันไปด้วยนะครับผม เจอกันฮะ
ครับ
<laughs> ตอมอรีแอคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ The Exclusive Interview นะครับผมของ Billy Seng ทะเล Muse นะครับผมสนุกมาก ๆ เลยนะครับผมแต่เสียดายไม่ได้ยินไม่ค่อยชัดเนาะน่าจะมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราชอบสีแล้วก็ชอบกล้องของ channel นี้มาก ๆ เลยนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์เอยแล้วก็การสัมภาษณ์เอยถือว่าสนุกสนานนะครับผมและได้เห็นความเป็นตัวเองของ Billy Seng และก็ทะเล Muse มากขึ้นนะครับผมก็ได้เห็นนะว่าแบบ เฮ้ย ตัวจริงเขาไม่ได้เหมือนในซีรีส์นะแก ใครที่อินอยู่ คือเรา เอา character นั้นทิ้งไป แล้วหันมาดูความเป็นตัวเองของนักแสดงกันดีกว่านะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบ React นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ ฝากแชร์กันเยอะๆนะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว 안녕.